เจเจนลูกค้าว่าข้าวหมกอันมีกี่สูตร เห็นฝามันมีสองสี สีเหลืองกับสีดำ สูตรเดียวกันไหม
น้ำข้าวหมกอันนา น้ำข้าวหมกของร้านนัสรินนั้นทางร้านนั้นจะมีอยู่แค่สูตรเดียว แต่ว่าในรูปอันอาจจะเห็นมีฟ้าสีเหลืองมั่งสีดำมั่งสีทองมั่งคือฟ้าแต่ละล็อตอันนามาไม่เหมือนกัน ตอนแรกเลยอันฟ้าน้ำข้าวหมกอันจินใจชายเป็นสีเหลือง เหมือนในรูปนี้นะในเซตใน TikTok อันเห็นไหมว่าฟ้ามันจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าสังเกตอะไรดีๆอันขวดมันจะติดสติกเกอร์อยู่เลย ก็คือเป็นฉลากล็อตแรกเลยตอนเป็นสติกเกอร์ใช้ฟ้าสีเหลืองหลังจากนั้นนะนะเปลี่ยนมาใช้ฟ้าสีดำซึ่งเป็นฟ้าสีเดียวกับน้ำจิ้มซึ่งการหลังจากนั้นนั้นรอบหลังนะสั่งฟ้าสีทองมาแล้วก็พอลองปิดเลนคือฟ้าสีทองมันสวยว่าแล้วก็แยกชัดเจนนะว่าน้ำจิ้มกับข้าวหมกก็คือน้ำจิ้มฟ้าดำ ข้าวหมกฟ้าสีทอง แล้วก็ตอนนี้น้ำข้าวหมกนั้น มีฟ้าสีเดียวก็คือสีทองอันนี้เลย แต่ว่าการันตีว่าเป็นสูตรเดียวกันตั้งแต่เริ่มผลิตล็อตแรกตั้งแต่เป็นสติกเกอร์ แล้วก็ตอนนี้เป็น ฉลากแบบนี้สูตรเดียวกันเป๊ะ แล้วก็ การันตีว่าน้ำข้าวหมกของนัสรินนั้นปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ร้อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มลูกค้าสามารถหุงง่ายๆในหม้อหุงข้าวได้เลยกดสั่งเตตะกร้าได้เลยนะคะ